เอาตัวรอดในป่ามรณะ เก้าสิบเก้า คืน มีเรื่องเล่ากันว่าในป่ามรณะแห่งนั้นมีสัตว์ประหลาดมากมายที่คุณจะต้องเอาตัวรอด ไม่ว่าจะเป็นหมาป่าหรือสัตว์ประหลาดที่คุณไม่สามารถจะจินตนาการออกได้ และได้มีข่าวรายงาน สดๆร้อนๆเกี่ยวกับเด็กสี่คนที่เข้าไปในป่ามรณะแห่งนั้นเรายังไม่ได้ออกมา ซึ่งหายไปแล้วหลายวัน ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นได้ปกปิดข้อมูลบางอย่าง หรือเขาอาจจะหาเด็กไม่เจอก็เป็นไปได้ ซึ่งในป่าป่านั้นไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเข้าไป ทางการนั้นได้ปิดป่า แต่ตัวผมนั้นกับเพื่อนๆเลือกที่จะเข้าไปข้างใน เพื่อหาเด็ก เพราะว่าถ้าเรามัวแต่รอ เด็กอาจจะเหลือแค่ศพ
แจ๋ววันนี้ครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ในเกมอ่าเอาตัวรอดในป่า เก้าสิบเก้า คืนนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าเอ่อเกมมันดังมากนะครับนะดังจนกระทั่งน้องๆบอกให้ผมเล่นนะฮะเออซึ่งก็นั่นแหละมาดูกันนะครับว่าเราจะเอาตัวรอดในป่านี้ได้หรือเปล่าอ่ะเล่นกับไอ้หมอนี่แล้วกันอ่ะ
เอ้ยเอาล่ะฉันจะไปตามหาเด็กพวกนั้น ซึ่งในที่นี้กูเล่นอะไรไม่เป็นเลย แล้วกูมัน
ทำไมในแมปคนเดียววะเนี่ยชิบหายแล้ว
อ่าแล้วมันเล่นยังไงต่อวะเนี่ยเฮ้ย
ทุกคนหายไปไหนหมดเอ้ยกูกลัวผีแล้วเนี่ยเอ้ยเร็วไฟในแคมป์จะดับอยู่แล้วเร็วเข้ากูทำอะไรไม่เป็นนะเว้ยเฮ้ยเพื่อนเราโดนหมาป่ากัดว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูช่วยมึงเองกูช่วยมึงเองเฮ้ยฉันจะเป็นหน่วยอารักขาพวกแกแล้วกันถ้าฉันทำอะไรไม่เป็นดิ
โอเค เรียบร้อยมันเสร็จฉันแล้ว โอเค ไฟกลับมาจุดติดแล้ว
อ๋อถ้าเราอยู่ออกนอกวงนี้คือมันจะมืดเหรอ โอเคเข้าใจแล้ว
ระวังด้วยนะเราทุกคนเราได้ยินเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาตินะก็คือมีสัตว์ประหลาดอยู่ในป่าแห่งนี้เราต้องระวังด้วย เข้าใจไหม
แต่ตัดไม้อยู่ก็ระวังด้วยล่ะผมว่ายิ่งนานขึ้นมันก็จะยิ่งยากนะครับนะเพราะว่าต้นไม้มันจะอยู่ไกลขึ้นนั่นแปลว่าเราต้องออกจากนอกบริเวณพื้นที่มากขึ้นนะเนี่ยเราจะอยู่รอดจนถึงเก้าสิบเก้าวันไหมวะเนี่ย เอ้าแล้วตอนนี้เพื่อนกูหายไปไหนหมดเนี่ยเอาออกจากเกมพร้อมกันเลยเหรอเอ้าแล้วกูอะเฮ้ย กูทำอะไรไม่เป็นนะเว้ยเราสามารถทำอะไรได้มั่งวะตรงนี้เนี่ยตกปลากินแทนหมาป่าแล้วกันเอา เออเอาเออโอเคโอเควันนี้เรามีปลา ปลาย่างกินแซ่บๆอืมปลาย่างกินแซ่บๆอืมกูจะรอดไหมวะเนี่ยท่านผู้ชมเสียงอะไรว้าวว้าวว้าวตัวอะไรวะน่ะกูขอสู้ตายพระเจ้าตากย่าย่าแอะแอะแอะกูไม่สู้ก็ได้เฮ้ยอย่าเข้ามาเลยเว้ยกูมีไฟด้วยฮ่าฮ่ากลัวไฟดิมาดิมาดิมาดิวัดจะจะฮูวัดจะจะจะฮูเอาวิ่งวิ่งวิ่งไอ้สัตว์วิ่งวิ่งฮ่าฮ่ามันต้องเจอผมอ๋อท่านผู้ชมผมเข้าใจแล้วคือเราต้องเอาต้นไม้หรือว่าแบบพวกเศษเหล็กมาใส่ดีใช่ปะมาใส่ดีแล้วจากนั้นมันก็จะไปอยู่ในเครื่องคราฟอย่างนั้นใช่ปะเราได้ตู้แช่แข็งมาปุ๊บอ๋อ โอเคแล้วเราก็ล่าสัตว์ใช่ไหมแล้วเราก็เก็บของนี้ไว้มันจะไม่เปื่อยเน่าปะใช่ปะวะ แล้วต่อมาเราก็จะอ่ะทำเตียง โอเคตอนนี้มีการ เอ่อใครแม่งมาตีกองแถวนี้วะโอเค เราจะเอาที่นอนเพื่อที่จะนอนนอนได้ไหมนอนยังไงวะ
กลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้าไปที่แคมป์ไฟของคุณ
แล้วทำยังไงอ่ะเฮ้ย ชนเผ่าอุมพาลุมป้าหรือไงวะเนี่ยเฮ้ยอ้าวชิบหาย มีชนเผ่าอยู่ในป่าด้วยเอ้ยไอ้ไอ้อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยไอ้กูโดนตีกูโดนตีนะผู้ชมอืมอืมมาดิมาดิมาดิมึงจะมาแย่งของของกูเหรอมาดิมาดิไม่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 กูจุดอ้าวช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับผมโดนตีครับเออพี่กวางช่วยผมด้วยเออพี่กวางวิ่งวิ่งหนีกูทำไมเนี่ยเอ้ยแอะ กูตาย อ่ะท่านผู้ชมแล้วต่อมาผมก็ซื้อตัวละครตัวนี้นะครับนะซึ่งมันจะช่วยทำให้เรา มีพลังชีวิตมากขึ้นนะฮะอึดขึ้นนั่นแหละอ่ะซึ่งก็ไม่รู้แหละยังไงนะครับนะแต่ที่รู้ก็คือเราจะต้องหาคนเก่งๆนะครับเพื่อที่จะเข้าด้วยดีนี่ไอหมอนี่ดิห้าร้อยดิเฮ้ยเฮ้ยกูกูกูเข้ากับมึงได้ด้วยได้ป่ะเฮ้ยเฮ้ยกูเข้าด้วยได้ป่ะเอ้าท่านผู้ชมดูไอหมอนี่นะครับนะประสบการณ์ หนึ่งพันสี่ร้อย วันพระเจ้าช่วยโอเคเพื่อนฉันมาแล้ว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 จุดไฟ จุดไฟ ใส่ฟืนเอ้ยเพื่อนเรามีปืนอะไรด้วยว่ะนะครับโคตรบ้าบอเลยเอาโอเคเอากูเดินตามตูดมันละกันเอาโอ้โหเพื่อนแม่งยังโหดนะครับลากกระต่ายเดี๋ยวฉันทำเสบียงทิ้งให้ไว้ละกันเอาเอาเราต้องทำไหมวะอัพงานช่างก่อนไหมอ่ะต้องอัพไหมอ่ะผมทำถูกไหมวะเนี่ยท่านผู้ชมผมทำถูกไหมวะเอาเฮ้ยท่านผู้ชมเพื่อนตายอะไรวะเนี่ยอ่ะชุบชีวิตเพื่อนเอาทำไมเพื่อนกูตายเนี่ยเอา คุณต้องใช้ผ้าเหรอเอากูไม่มีผ้าเพื่อนโอ้ดูเพื่อนเราตอนนี้นะครับนะแม่งไปหาเสบียงมาเพิ่มเลยว่ะดูดิโอ้เพื่อนเราไปล่าหมียักษ์มาเด็กที่หายไปได้รับการช่วยเหลือแล้วตอนนี้เออวันจะเพิ่มขึ้นเป็นสองวันหมายความว่าไงวะเอ้าท่านผู้ชมดูเพื่อนเราตอนนี้นะครับทำเต็นท์แล้วก็เอ้าได้เด็กมาแล้วนี่ไงไอเด็กหัวไดโนเสาร์แล้วต่อไปเราต้องไปหาเด็กเออคาเค้นนะครับใส่หมวกคาเค้นเหรอโอเคเอาละเออเฮ้ยรู้สึกได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง ไอ้กวางก็เปล่าวะเฮ้ยตะกี้เหมือนมีกวางเข้ามาแล้วว่ะนั่นไงท่านผู้ชมมันมาแล้วผีกวาง ผีกวางสับแม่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 งหนีหนีไปซะ <laughs> เห็นไหมล่ะมันกลัวผมมันกลัวผมครับท่านผู้ชมมันกลัวผมแล้วต่อมาหีบสมบัตินี่ทำอะไรได้วะทำไมไม่มีใครมาเปิดอ่ะอ่ะโอเคได้ไฟฉายมานะครับอืมไฟฉายโอเคเอาไว้ส่องใส่หน้านั้นแน่ๆเลยไอ้กวางนั่นกล่องสมบัติอีกแล้วกล่องสมบัติอีกแล้วโอเคกล่องสมบัติอีกแล้วโอเคเปิดมาเราได้ขวานชั้นยอดนะครับนะโอเคแต่นี้เรามีแล้วแล้วนี่บาสเกตบอลเอามาทำอะไรได้เนี่ย เอาแล้วไอ้กวางมันมาแล้วว่ะท่านผู้ชมเราลองตกปลาดูไหมตกมันดูไหมนี่อ่ะตกไอ้กวางได้ไหมลองตกไอ้กวาง ถ้าตกได้นี่ปั่นเลยนะเนี่ยโอเคในที่นี้ใน map ของเรานะครับเราเอ่อค้นหาแทบทั่ว map แล้ว ผมเพิ่งรู้นะครับว่าต้นกล้าแม่งเอามาปลูกต้นไม้ได้นี่เอาปลูกไว้ตอนนี้เรา craft อะไรได้เยอะแยะเลยอ่ะแต่ผมไม่กล้า craft เพราะว่าเราเล่นกับเพื่อนอ่ะผมคิดว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างที่มันต้องสำคัญกว่านี้อ่ะแล้วต่อมาผมว่าผมต้องไปผจญภัยเองบ้างแล้วแหละผมจะออกไปหาเออนี่กันละกันไอ้บ้านต้นไม้นี่นี่มันมีอะไรวะ มาดูกันว่าหีบสมบัตินี้ที่ถูกซ่อนจะมีอะไรโอ้เชดกูได้ถุงยักษ์นะครับโอ้โหเก็บได้ยี่สิบห้าโคตรแหลมโอเคโอ้โหโอ้โหอย่างนี้กูก็ฟินสิครับน้องๆโอ้โห มีของเพียบเลยโอเคเอาละจัดการโอ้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 แม่หมาป่ามีแม่หมาป่าด้วยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับตัวผมถูกสร้างมาเพื่อโจมตีโดยเฉพาะเพราะว่าผมเพิ่งได้สุดยอดของไปนะครับนะนี่เอากินโอเคเราได้อะไรเพียบเลยตอนนี้เราได้ถุงยักษ์แล้วอ้าอ้าช่วยด้วยอ้าวกูโดนจับช่วยด้วยมันคือของล่อมันคือของล่อโอ้โอ้เช็ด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 ชิบหายแล้วเก็บยังไงวะของพวกนี้ท่านผู้ชมเราเก็บไงอ้าโอเคเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์เรากันตอนเช้าตอนนี้ผมจะตายอยู่แล้วนะครับแล้วก็โอ้โหชิบหายแล้ววิ่ง วิ่งไอ้กวางนี่มันไล่กู ช่วยด้วยเออเออเจอเพื่อนส่องไฟไปหน่อยเป็นไงล่ะกูก็มีเหมือนกันเพื่อนตีส่องส่องส่องใส่แม่งส่องใส่แม่งส่องส่องลุมส่องใส่แม่ง <laughs> โอเคตอนนี้ฉันมีของเพียบเลยอันนี้เอาไปบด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 แล้วก็เชื้อเพลิงถ้าเป็นไปได้ก็ เอาไปใส่นี่โอเคฮะกูเก็บของได้เยอะเลยเว้ยเฮ้ยกูมีประโยชน์แล้วกูรู้สึกว่ากูมีคุณค่าว่ะเออเล่นไปเล่นมาแม่งก็เพลินเพลินดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเคแล้วต่อมาในที่นี้นะครับนะส่วนตรงด้านล่างเนี่ยเรายังไม่ได้ไปค้นหาเลยเดี๋ยวผมจะเป็นผู้ออกล่าแล้วกันเอาล่ะแต่ก่อนที่จะออกล่าเราจะต้องอ่ะกินเนื้อเยอะๆก่อนตอนนี้คือเพื่อนแม่งไม่มีใครคราฟของอะไรเลยว่ะท่านผู้ชมมันไม่มีใครคราฟอะไรเลยอ่ะเราลองคราฟนี่ไหมคราฟไฟเนี่ยเออ นี่ คราฟแบบว่าจุดๆไว้อะให้มันกว้างขึ้นไหมเพื่อเราโดนแบบพวกอันนั้นไล่นะครับเอาทำไมสร้างได้แค่นี้อ่ะเอาอะไรวะเออเอาอ๋อ ขยายอาณาเขตกูเก็ตแล้วเออเจ๋งดีแล้วต่อมาคืออะไรอ่ะนางฟ้านางฟ้านี่ทำอะไรได้อ่ะอ๋อเป็นร้านค้าเหรอเอาอะไรอ่ะ ซื้อเมล็ดบลูเบอร์รี่เหรอเอ้ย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  เออเอ้า ชิบหายนางฟ้ากูไปแล้วแล้วต่อมานะครับวันที่แปดหมาป่านี่ ได้ อะไร พบเห็นบางสิ่งบางอย่างโอ้า ชิบหายแล้ววันที่แปดคืออะไรอ่ะกบตื่นขึ้นมาหมายความว่ายังไง กูวิ่งเลยจังหวะนี้กูวิ่งเลยสรุปว่าในป่านี้นะครับไม่ได้มีแค่ไอ้กวางปีศาจบิดเบี้ยวนั่นแต่มีตัวอะไรไม่รู้ที่บินได้นะครับชิบหายแล้วไอ้หนูอยู่กับป่าไว้นะแล้วต่อมา อันนี้คืออะไรอ่ะปราสาทอะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่า ฐานทัพของผู้ก่อการร้ายเหรอ คืออะไร เฮ้ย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 โอ้โหดิจิตอลดิจิตอลโอเคโอเคกูเข้ามาผิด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 ที่ตัวทีตัวทีพวกตัวทีพวกไอ้ชิบหายกูเกือบตายเราจะเดินแบบว่าอ้อมอ้อมด้านบนนะครับนะอ้อมอ้อมอ้อมแบบชิด map ไว้ก่อนนะครับนั่นเห็นไหมท่านผู้ชมมันมีกองโจรด้วยว่ะมันขังหมีไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคต่อมาเราจะลองเดินสำรวจไปด้านล่างดูนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีอะไรนะครับตอนนี้อีกสามสิบวิในเขตหิมะนะครับจะเจอกับพวกอ่าอันนี้คืออะไรหมาป่าขาวเหรออ้อยเจ็บนะเว้ยนี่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 มาดิเฮ้ยตัวกูแข็งเฮ้ยเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวแข็งเฮ้ยตัวเราจะช้าเหรอไม่ดีเลยแบบนี้เราต้องหาชุดนะครับเพื่อป้องกันโอเคเรากลับมาที่แคมป์แล้วนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าเพื่อนเราน่าจะทำอะไรได้เยอะเลยสร้างอะไรไปเยอะเลยเหมือนกันอ่ะแล้วต่อมาอันนี้มีเครื่องทำปุ๋ยด้วยว่ะท่านผู้ชมดูนี่อ่ะใส่เศษอาหารเข้าไปแล้วจากนั้นมาเป็นแบบว่าปุ๋ยชีวภาพอย่างนี้เหรอ แล้วยังไงให้ต้นไม้โตเร็วอย่างนี้เหรอใช่ไหมกูคิดถูกไหม ปึ๊บอย่างนี้เหรอไม่ไม่ใช่ อ๋อเชื้อเพลิงไฟ นี่เอาไปใส่อย่างนี้เหรออ๋อ แล้วนี่คืออะไรวะอันนี้คือหม้อข้าวเหรออ่ะใส่เมนูปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บเชปั๊บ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 เกิดอะไรขึ้นนี่เกิดเป็นจานข้าวนะครับนะกิน อ่ะกูอิ่มคนเดียวเลย <laughs> ชิบหายโอ้ท่านผู้ชมผมได้เพชรด้วยว่ะเอ้า เอ้ยท่านผู้ชมอะไรวะเฮ้ยตะกี้ตัวอะไรปีกปีกบินบินวะตะกี้ตัวอะไรวะตะกี้ตัวอะไรบินบินปีกปีกเฮ้ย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 มันกลัวไฟฉายปะวะมันกลัวไฟฉายปะวะเฮ้ยมันกลัวไฟฉายปะวะมันไปอยู่ในลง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 นาวะเดี๋ยวก่อนกูขอเก็บเนื้อก่อนกูโลภดีนะท่านผู้ชมมันบั๊กนะครับมันบั๊กดูดินะครับบินหนีแล้วโอเคดูดิมันคุ้มกันอะไรอยู่ มันมาคุ้มกันอะไรที่โรงนานี่นะครับโอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะถุงยักษ์เหรอคืออ๋อถุงยักษ์ของเราดีกว่าถุงนี้ อ้า อ๋อช่วยด้วยอ๋อตะกี้กูโดนหนามปักเออช่วยด้วยขากูวิ่งไม่ได้แล้วเอ้ยพวกเราไฟดับแล้วเว้ยมึงมาจุดไฟสักทีดิไอ้บ้าเอ้ยไม่มีใครมาจุดไฟเลยตอนนี้นะครับมีกลุ่มลึกลับอีกแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้ามาหาผมนะฮะซึ่งตอนนี้โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วยอืมอืมอืมขวานสับขวานสับขวานสับพวกเราช่วยกันแล้วเออพวกเราหายไปไหนกันหมดว่าเฮ้ยไอ้ ไอ้ Roblox noob กูจะช่วยมึงเองไม่ต้องห่วงกูจะช่วยมึงเองกูจะช่วยมึงเองด้วยขวานขวานโอเคขวานสับหน้าไอ้ไอ้เออเออหนีออกไปหนีออกไปกูจัดการมันเองกูจัดการมันเองโอเคเรียบร้อยมันตายแล้วพวกเอาหัวหน้ามันไปเผาเอาหัวหน้ามันไปเผา โคตรโหด แล้วเพื่อนเราอีกสองคนมันหายไปไหนวะเอาอีกแล้วไอ้กวางมาแล้วดิจิตอลนี่ดิจิตอลนี่รู้จักเปล่าเออ Dead by Daylight อ่ะดิจิตอล <laughs> โอ้เกมนี้เราต้องสามัคคีกันมากๆเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าไม่สามัคคีดิเราแบบว่าเนี่ยเราต้องคอยปลูกต้นไม้ด้วยโอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหตาแดงมาเลยกูตายช่วยด้วยเพื่อนกูตายเพื่อนกูตายเพื่อนกูนอนตายแองแมงเลยมาดิเอาจับจับหลบกันโอ้โหชิบหาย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 เฮ้ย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  พวกเราวิ่งเลยไฟฉายไฟฉายสองหน้าไฟฉายสองหน้าจีนักกูยังมีไฟฉายอยู่ไฟฉายสองหน้าไฟฉายสองหน้าไฟฉายสองหน้าอ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยอ่าเวงพวกเราตายหมู่ตายหมู่ไฟฉายสองหน้าอ่ะกูตายอือไม่มีใครรอดสักคนเลยไม่มีใครไปจุดไฟเลย ตายทั้งตี้เลยนะครับ นอนแอ่งแมงนะครับชุบชีวิตทุกคนได้ไหมชุบแม่งทุกคนเลยชุบทุกคนเลยชุบทุกคนสองร้อยอ่ะโอ้โห จบทุกคนออกจากเกมนะครับนะ